บ้างครับ
อ๋อไม่มีเรื่องอะไรครับเรื่องหลานครับ
ขอเรื่องหลานนะ สุขภาพคุณพ่อเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับดี
แล้วมีการพูดคุยเรื่องการเมืองหลังจากยุบสภาไหมไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ ครับ ถามแล้วถามเรื่องการเมืองไปแล้วถามคุยกับพ่อเรื่องอะไรแล้วก็คุยกับหลานแค่นั้นเองว่าทำอะไรไหม ถามได้ไหมโอเคพูด
ดีค่ะ ท่านเท่เลยวันนี้
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้วก็ล็อกล็อกตามระเบียงนี่เลยครับ